สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ซึ่งผมได้อัปเกรด ซึ่งผมได้ เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมก็มาเกิดอยู่กลางหมู่บ้านพอดีเลยอ่ะ มันโชคดีมาก ใครลองเอาซีดนี้ไปทำดูก็ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยซีดนี้ครับ เอาไปใส่ก็ได้ เอาซีดนี้ไปครับ จด จดเลยก็ได้ จดเลย อืม แล้วต่อไป อันนี้ผมก็สร้างให้ pillager นะครับ อันนี้ผมก็สร้างให้ pillager เพราะว่าทั่วไปมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ มันไม่ได้ใช้ไม้ เพราะว่าทะเลทรายมันไม่มีไม้ ผมเลยสร้างให้มัน เนี่ยก็มีชาวนาเรียบร้อย อันนี้มันไม่ใช่ชาวนาออกไป อืม แล้วคนมามุมอะไรตรงบ้านผมเนี่ย คุณลุงอะไรขายอะไรบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่เอา คุณลุง ขอโทษ คุณลุง คุณลุงตกหมู่บ้าน นี่ก็บ้านผมนะครับ เป็นบ้านผม เลี้ยงน้องแมว น่ารัก เลี้ยงน้องแมว น้องหมา อืม แมวทำมีสี่ตัว แมวมีสี่ตัว หมามีสามตัว อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ บ้านผม บ้านผมในทะเลเซ เอ้ย ในทะเลเซ ในทะเลทรายมา
At night.
แล้วก็ เฮ้ย มันเริ่มโตแล้วเนี่ย มันเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูสวนเบอร์รี่ของผม นี่ก็จะเป็นสวนเบอร์รี่ สวนเชอร์รี่ของผม เก็บกินได้ เก็บมากินได้ อืม ปลูกไว้อีกสักหน่อยละกัน อืม ใครจะเอาซีดนี้ไปเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์วิลเลจเจอร์นะครับ ผมก็เขียนป้ายไว้อยู่ พรีเซนเตอร์วิลเลจเจอร์ ผมไม่ได้สร้างเองนะครับเนี่ย มีแต่อันนี้ เอ๊ะ โอ๊ย มันแหลก มีแต่อันนี้กับอันนี้ที่ผมสร้างเอง อันนี้ผมก็สร้างเองนะคะ เป็นตรงปุ๋ย อุ๊ย จะมืดแล้ว เดี๋ยวนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสวนสนุกนะครับ แต่ว่าผมยังอัปเกรดยังไม่เสร็จ สร้างได้แต่รถไฟเหาะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดู เป็นรถไฟเหาะเล็กนิดเดียว รถไฟยังไม่ตีลังกา มา ไปกันเลย วู้ปูเออ ซิ่ง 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 โอ้ โอ้ย ซิ่ง ซิ่ง เอ้ย เฮ้ย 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 มันจะมีตรงนี้แหละ มึนหัวอ้วกแตกแน่นอน ถ้าเป็นของจริงเนี่ย ตรงเนี้ยอ้วกแตกไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว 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 รถไฟทำไมขึ้นไปไม่ได้เมื่อกี้ ถ้าเป็นตรงนี้ โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เออ เออ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย จะจบยัง โอ้ย มีขึ้นอีก ตรงนั้นก็เห็นหมู่บ้าน โอเค ชะลอ เฮ้ย ชะลอ ชะลอ เดี๋ยวชะลอก่อน เออ จะให้มันชะลอสักหน่อย โอเค คุณลุงครับอะ คุณลุง คุณลุงขายตั๋วเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน นี่นี่นี่จะจุ๊บกันเหรอ แอบมีความรักอะสิ สองคนนี้ แม่ มีหันหน้าเขาหากันด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือ ท่าเรือชื่อช่องตัวเอง ท่าเรือชื่อช่องตัวเอง ท่าเรือหนึ่งมา ข้างล่างก็จะมีปลาอยู่ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมม็อบ หมู อะไร ทำไมมันไม่เกิด หมูวัวกระต่าย อยู่นี่ก็ไม่เกิด เกิดแต่พิลเลเจอร์ แค่นั้น วีเลเจอร์ พรีเซนเตอร์ มันก็จะมีบล็อกอาชีพของมัน ลุงทำไมไม่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ แผนที่ของผม แผนที่ทะเลทราย นี่สีเขียวนี่คือผมนะ ผม ดำๆนี่มันเป็นบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้อะส่วนนี่ก็บ้านผม นี่ก็บ้านผม ตั้งอยู่ข้างๆ V Center เลย P Center เฮ้ย คุณลุง เข้าไปในถ้ำทำไม เอา เอา คุณลุง สองคนนี้ติดอยู่ในถ้ำเหรอ เฮ้ย คุณลุง เฮ้ย ถ้ำลึกจังเลยอ่ะ ผมไม่เห็นนะเนี่ย ไม่เห็นนะเนี่ย มัน ว่ามันมีถ้ำด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ดูเบอร์รี่ผมดูน้ำ เฮ้ยแมวออกมาได้ไง แมว แมวออกมาได้ไง แมว แมวออกมาได้ไง โอ้ย น่าสงสารนะ เสียงเมียวเมียว นี่ก็เหมือนกันนี่นะ เมียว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  โอเค หลังจากนี้ ผมก็ ดีครับนอนๆ หลังจากนี้ หลังจากนี้ผมก็สร้างระฆังให้มันซะหน่อย เออ สร้างตรงไหนดี ตรง ตรงนี้แล้วกัน โอเค ส่วนอันนี้ก็ ผมจะเอาแคมป์ไฟมาทำไม นี่ก็รถไฟเหาะ ต่อไปผมวางแผนว่าจะสร้าง ชิงช้าสวรรค์ หรือไม่ก็ม้าหมุน โอเค เอาบล็อกทะเลทรายมา จุดขายตั๋วมันยังกะพีระมิดเลย <coughs> ก็ใช่นี่มันคือ พีระมิดทะเลทราย โอเค แล้วก็ต้องมีรั้วอันนี้ ก็ต้องเป็นแบบทะเลทราย ใช่ ก็ต้องเป็นแบบทะเลทราย วางไว้ เท่าไหร่เนี่ย ห้าคูณสาม โอเค นี้เว้น เว้นไปหนึ่ง อืม ห้าคูณสาม ตรงนี้ก็จะเป็นห้าใช่ไหม ห้า เออ ห้า ห้าคูณสาม อืม แล้วก็แค่สอง โอ้เย่ เรียบร้อย ต่อไปก็วางอย่างนี้ ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุบชุบชุบ ปึ๊บ โอเค นี่แหละ คือ ทางเข้า ส่วนข้างหลังนี่มันเป็นทางของพีเลเจอร์ สวนสนุกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค แล้วส่วนตรงนี้ผมก็จะสร้างโครงสร้างเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ ทุกคน <coughs> ทุกคนครับ คือผมสร้างเป็นชิงช้าสวรรค์ไม่ได้ ขอเปลี่ยนเป็นม้าหมุนได้ไหมครับ <laughs> เพราะม้าหมุนมันสร้างง่ายกว่าชิงช้าสวรรค์นะมันสร้างยาก เดี๋ยวค่อยสร้าง part หน้าครับ <laughs> นะ เรามาสร้างกันต่อเลย ตัวม้านี่มันก็หน้าตาประหลาด มันฉันไม่น่าเกิดมาเป็นม้าเลย ปึ๊บ นี่ ม้าที่ไม่มีหน้ามีตา ม้าทะเลทราย มันมีด้วยเหรอม้าทะเลทราย เรียบร้อย ต่อไปผมก็จะมาทำหลังคา โอเค เรียบร้อย นี่คือ ม้าหมุน <coughs> ม้าหมุนทำไมหลังคาเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็ทำทางเข้าไว้ อืม นี่ทาง ขึ้นสีด้าน นี่คือหลังคาม้าหมุนแล้วเนี่ย หลังคาม้าหมุนอย่างกับเจดีย์ นี่ดีเสร็จแล้ว สร้างที่แหลมๆไม่หน่อย โอเค นี่คือชิงช้าสมร เอ๊ะ ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ นี่คือม้าหมุนและรถไฟเหาะ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ จบคลิปตรงนี้แล้วกัน ถ้าเรือชื่อช่องตัวเอง สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ